สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีเข้าหน้า choose an option หรือหน้า advanced option นั่นเองครับ หน้านี้ก็เอาไว้ใช้เวลาซ่อมแซมไฟล์ Windows รี Windows หรือเป็นหน้าจัดการข้อมูลต่างๆของ Windows ก็ได้นะครับ หรือเอาไว้ใช้อย่างอื่นก็ได้ครับ โอเคนะครับ วิธีเข้าหน้านี้ก็จะมี สาม วิธีหลักๆ ให้เลือกทำได้เลยนะครับ ก็เรามาดูวิธีที่หนึ่งนะครับผม ก็นะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ กดปิดเครื่องระหว่างเครื่องทำงานอยู่นะครับ ก็เราไปกดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็รอจนเครื่องทำงาน หรือว่าจะมีโลโก้ขึ้นแล้วก็มีตัวอะไรตัวโหลดหมุนอยู่นะครับ แบบนี้ครับแบบในจอแล้วก็กดปิดเครื่องค้างไว้นะครับ จนกว่าเครื่องจะดับสนิทนั่นเองนะครับ พอเครื่องดับสนิทเสร็จแล้วเราก็กดเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับสามครั้งนะครับ ทำพอครบสามครั้งเสร็จก็กดเปิดเครื่องปกตินะครับ จนขึ้นแบบนี้ครับในหน้าจอแบบนี้ครับ พอมันขึ้นมาแบบนี้เสร็จเนี่ยเราก็รอให้มันโหลดนะพอโหลดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเด้งขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับ ก็ไปที่นะครับ advanced option ได้เลยครับ คลิกตรงขวามือนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านะครับ choose an option ให้นะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ ก็จะเป็นการเข้าทางนะครับ แผ่น Windows ของเรา หรือเป็น ยู เอส บี ที่ที่เราทำ Windows ไว้นั่นเองครับ ก็เสียบ Windows เข้าไปนะครับ ก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ พอเปิดเครื่องใหม่เสร็จแล้วมันก็จะโหลดมาตรงหน้านี้ครับ เหมือนที่เราจะลง Windows นั่นเองครับ หน้านี้เลยครับ พอมาหน้านี้เสร็จนะครับ ให้เราไปคลิกตรงคำว่า next ได้เลยครับ พอคลิก next เสร็จก็ไปตรงที่ repair your computer เลยครับผมนะแล้วก็รอมันโหลดนะครับ พอโหลดเสร็จเนี่ย มันก็จะเข้ามา choose an option ให้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ไปต่อได้เลยครับ วิธีที่สามก็จะเป็นกดชิปค้างไว้ แล้วก็กด restart นั่นเองก็คือเข้า Windows ไอ้ปุ่ม start แล้วก็ power นะครับ กดชิปค้างไว้แล้วก็กด restart ได้เลยนะครับ แล้วก็รีเครื่องเปิดมาก็จะเข้าหน้า choose option ให้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ